พ่ออาจารย์ปันพิรบันครับอยู่บ้านสันต้นธงตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจาก YouTube ครับหลายปีแล้วประมาณสัก2 ปีก็เลยตัดสินใจปีนี้เอาแน่ๆเลย
อ๋อครับ ครับ ครับผม
ถ้าเรามีรถไถตัวเอง
ครับ
จะทำให้ดีๆให้ดีๆเรียบๆ60แล้ว
ครับผมครับผม
<laughs> ก็อยากจะให้มีตัวช่วย
โอ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ผมและทีมงานเดินทางมาอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายมาส่งรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงให้กับลูกค้าเดี๋ยวเราไปพบกับลูกค้ากันเลยครับว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงกับรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงของทางโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมและทีมงานก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่มีโอกาสได้เดินทางมาส่งมอบรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงให้กับคุณครับชื่อคุณอะไรครับ
พ่ออาจารย์ปันพิรบันครับ
ไม่ทราบคุณพ่อจันปันอยู่บริเวณไหน
อ ยู่บ้านสันต้นธงตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ไม่ทราบรู้จักตัวรถจากช่องทางไหนเอ่ย
จาก YouTube ครับหลายปีแล้วประมาณสัก2 ปี แล้วก็เห็นการทำงานไถนั้นไถนี้เนาะไถนาแห้งบ้างเปียกบ้าง
ครับ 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 ครับ
ทำเทือกบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยสนใจแล้วก็จากนั้นก็มาเปรียบเทียบแต่ละที่ ว่าเขาทำกันยังไงเราทำยังไงการทำงานเหมือนกันไหม
ครับ ครับ
ขนาดมาตรฐานจริงของพัฒนานี้อาจจะแพงไปแต่ว่า
อืม ครับ
มาตรฐาน
ครับครับผม
ถ้าเราอยู่ดูที่อื่นอ่ะ
ครับ
มันไม่เหมือนแว่นอาจจะเล็ก
ครับ ครับ
อาจจะไม่มาตรฐานอ่ะซื้อไปถ้าเกิดมันของทำงานหนักเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดมันไม่ดีมันก็อาจจะมีปัญหาที่หลังก็เลยตัดสินใจปีนี้เอาแน่ๆเลย
อ๋อครับ ครับ
ขายข้าว
โอ้โห
ปีนี้ก็ได้พอซื้อได้
ครับผมโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
พอซื้อได้พอซื้อได้เลยเอาเรามาหลายปีแล้ว
ครับผมครับผม
วันนี้มีโอกาสพอเราไม่ได้ทำอะไรปีนี้อยากจะซื้อรถถ้าเราไปจ้างคนอื่นอ่ะมันก็ไม่ทำไม่ดีอ่ะไม่ทำให้เราดีอ่ะไม่ทำให้เราดีอาจจะ
ผม โอ้
พอใช้ได้อ่ะถ้าเรามีรถไถตัวเอง
ครับผม ครับ
จะทำให้ดีๆให้ดีๆเรียบๆเพราะทุกวันนี้ก็สูบน้ำเนาะ
อืม ครับครับ
สูบน้ำใส่มันก็ต้อง ให้พื้นที่เรียบไปก่อนมัน
ครับ
ไม่ประหยัดน้ำ
อืมอืมอืม
ถ้าไปจ้างเขาเนี่ยให้ไม่ดีเขาก็ไปแล้ว
อืม
มันไม่ลุ่งๆต่ำๆมันมีปัญหาครับ
อืม อ๋อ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 
ทุกวันนี้ตอนที่ยังไม่ซื้อนี่ก็มีรถไถเล็ก
ครับผม
บีบคลัตช์แล้วเดินตาม
ครับผม
บ้างนั่งบ้างไปที่นั่งอยู่แต่เราก็ยังไถพรวนยังไม่ได้ไถพรวนก็ต้องเดินเราอายุแก่แล้ว60 แล้ว60แล้ว
อ่าอ่าอ่า อืม ครับผม ครับผมครับผม
ก็อยากจะให้มีตัวช่วย
โอ้ย อ๋ออ๋อ
มีรถไถของเรา
ครับผม
ค่อยเดินตามประมาณสัก40ไร่ได้เนาะ
อืมได้ครับ
คิดว่าเราดูการทำงานก็ไวอยู่
ก็ยังไง ทางผมและทีมงานก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับ
คุณจันปันที่มั่นใจเลือกใช้รถไถจากทางเกษตรพัฒนาขอให้คุณจันปันโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยตลอดไปนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ ครับ
เวลาวาง ดันไปหน้าค่อยๆดัน
ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้านล่างด้วยนะครับ หรือหากมีข้อสงสัยประการใด สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ทางเรายินดีและเต็มใจให้ข้อมูลกับทุกๆท่าน หรือจะโทรมาหาเราก็ได้นะครับ ที่บริษัทโรงงานเกษตรพัฒนาฉะเชิงเทราจำกัด เบอร์โทร 038593135 หรือจะแอดไลน์มาคุยกับเราก็ได้นะครับ ที่ ไลน์ ID เกษตรพัฒนา KASETPHATTANA ถ้าชอบกดไลค์มีใจก็เม้นมา อยากได้รถไถที่คุ้มค่าเกษตรพัฒนามีให้คุณสำหรับวันนี้ผมและทีมงานได้ทำการส่งมอบรถไถนั่งขับจ้าวกระทิงให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแค่สั่งซื้อสินค้าเราไปส่งสินค้าให้คุณได้ทุกที่ ขอบพระคุณมากครับ